สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชา วิทยาการคำนวณกับครูเบลนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับพวกเราได้ทำ ใบงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องพิกัดนะครับในการเขียนโปรแกรม Scratch นะครับ ซึ่ง ในครั้งที่แล้วนะครับเราสั่งให้ เจ้า sprite นะครับก็คือเขียนโค้ดให้เจ้า sprite เนี่ยนะครับวาดภาพนะครับรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับที่มีความยาวรอบรูปหกร้อยหน่วยใช่ไหมครับอ่า ก็เจ้า sprite ก็จะวาดรูปอ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับโดยมีความ เส้นรอบรูปยาวหกร้อยหน่วยให้เรานะครับ ทีนี้ในสัปดาห์นี้นะครับ ใน ใบงานที่เจ็ดนะครับเรื่องพิกัดนะครับ มาต่อในเรื่องพิกัดนะครับก็คือเราจะให้ นะครับเจ้าสไปร์นะครับนะวาดรูปให้เราเหมือนเคยนะครับแต่ทีนี้ นะครับ ในโจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยฮะ วาดรูปผลลัพธ์นะครับรูปสามเหลี่ยมที่เหมือนกันสองรูปนะครับจาก สคริปต์คำสั่งดังต่อไปนี้นะครับลงในพิกัด นะครับก็คือพิกัด x y ตัวนี้นะครับพิกัด x y นะฮะเหมือนเดิมนะครับทีนี้ เรามาดูข้อแตกต่างนะครับมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับสคริปต์แรกเหมือนกันนะครับตัวแรกก็เหมือนกันนะครับส่วนที่เพิ่มเข้ามาแตกต่างจากใบงานที่หกนะครับก็คือคำสั่งของนะครับคำสั่งตัวนี้นะครับเนี่ย เปลี่ยนสีนะนะครับคำสั่งตัวนี้นะครับ นี่นะครับนี่คำสั่งตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือคำสั่ง นะครับให้ตัวละครนะครับ นะครับ ลอย นะครับหรือ นะเหิน นะถ้าเกิดแปลตามภาษาของเขานะครับเหินนะครับ ภาษาอังกฤษอ่านว่า glide นะครับ glide glide นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่า คำสั่ง glide เนี่ยนะครับ มันสั่งให้ตัวละครเนี่ย ตามตามคำสั่งยังไงนะครับ นะแล้วก็มาดูในนะครับโปรแกรม Scratch นะครับนักเรียนก็เปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมานะครับ อ่า ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ใส่โค้ดนะครับหรือใส่สคริปต์นะครับตามที่โจทย์กำหนดนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับอย่าลืมไปเปลี่ยนนะครับพื้นหลังของ เวทีนะครับให้เป็น x y grid นะครับตามโจทย์นะครับอ่าเปลี่ยนเป็น x y grid นะครับอ่ามาแล้วนะครับนี่ x y grid มาแล้วนะครับ ก็มีตัวละครเจ้า sprite หนึ่งตัวนะครับ นี่ก็เริ่มนะครับดึงโค้ดมาใส่ดึงสคริปต์มาใส่ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรา นำ สคริปต์มาเรียงต่อกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาอธิบายทีละตัวกันนะครับอ่านี่คือครูซูมเข้าไปก่อนนะครับ อ่าเรามาอธิบายทีละตัวนะครับ ทีนี้ครูขอเปลี่ยนเป็น ภาษาไทยนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับอ่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ คำสั่งแรกนะครับ เมื่อคลิกธงเขียวนะพวกเรา อันนี้น่าจะเข้าใจดีแล้วนะครับ คำสั่งแรกนะครับก็คือคลิกธงเขียวนะครับคลิกธงเขียว คำสั่งที่สองก็คือ go to x ศูนย์ y ศูนย์นะครับแปลก็คือไปที่ตำแหน่ง x ศูนย์ y ศูนย์ก็คือ เราจะสั่งให้ตัวตัว sprite เนี่ยไปเริ่มต้นที่จุดตรงกึ่งกลางของกราฟนะครับก็คือ x y grid ตรงกราฟก็คือตำแหน่งที่ x ศูนย์ y ศูนย์นะครับ คำสั่งถัดไป clear นะครับก็คือการลบทั้งหมดที่อยู่บนเวทีนะครับ คำสั่งถัดไปนะครับ set pen size to สิบนะฮะตั้งขนาดปากกาให้เป็นสิบนะครับตั้งขนาดปากกาให้เป็นขนาดสิบนะครับ คำสั่งถัดไปนะครับ pen down นะฮะ pen down ตัวนี้นะฮะ ก็คือการจรดปากกานะเตรียมที่จะเขียนนะครับ คำสั่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ glide นะ หนึ่ง second นะครับ to x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อยนะครับแปลเป็นไทยก็คือเหินใช่ไหมครับ glide แปลว่าเหินหรือหรือ ลอยนะครับอ่าลอยความเร็วเนี่ยตรงนี้คือขนาดความเร็วนะครับ ความเร็วหนึ่งวินาที นะครับ ลอยไปยังตำแหน่ง x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อยนะครับอ่า ถัดไปก็คือ glide นะ glide one second หรือ หนึ่ง second นะครับ to x หนึ่งร้อย y ศูนย์นะฮะก็คือเหินความเร็ว หนึ่งร้อย วินาทีนะครับไปยังตำแหน่ง x หนึ่งร้อย y ศูนย์นะครับ ถัดไปก็เหมือนกันนะครับ glide หนึ่ง second นะฮะ to x ศูนย์ y ศูนย์นะฮะก็คือเหินความเร็ว หนึ่ง วินาที ไปยังตำแหน่ง x ศูนย์แล้วก็ y ศูนย์นะฮะถัดไปก็คือ glide นะ one second นะฮะ ไปยังตำแหน่ง x ศูนย์แล้วก็ y ลบหนึ่งร้อยนะครับ ถัดไปก็คือ นะ glide นะฮะ one second นะ to x ลบหนึ่งร้อย y ลบหนึ่งร้อย นะครับ ต่อไป นะครับ glide นะหนึ่ง second to x ศูนย์ y ศูนย์นะครับสุดท้ายก็ pen up ก็คือการยกปากกาขึ้น นะครับ เมื่อเราทราบความหมายนะครับของแต่ละสคริปต์แล้วนี่ทีนี้เรามาทำเรามาดูว่า สคริปต์ที่เราเขียนลงไปเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับครูจะแยกออกเป็นทีละตัวก่อนนะครับ แยกไปก่อนนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะฮะ แยกออกนะครับ ทีนี้เรามาดูคำสั่งก้อนนี้ของเรานี่ตรงนี้ คำสั่งชุดนี้นะครับ มาเริ่มที่ให้มันให้ตัวละครเนี่ย นะเหินหนึ่งวินาทีไปยังตำแหน่ง x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อยอ่าดูซิว่า เจ้าสไปร์จะ ทำยังไงนะครับ ครู เพิ่ม เป็นจอใหญ่ให้ดูแบบชัดๆเต็มตานะครับ อ่าทีนี้เราคลิกธงเขียวนะครับคลิกธงเขียว ไปหนึ่งสองสาม ปึ๊บเห็นไหมครับ เจ้าสไปร์ก็จะลอยนะครับพร้อมกับ วาดเส้นหนึ่งเส้นให้เรานะครับ เมื่อกี้คำสั่งไปที่ไหนครับ คำสั่ง ให้เหินหนึ่งวินาทีไปยังที่ตำแหน่ง x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อยอ่าตัวนี้ นะครับ นี่ตรงนี้ x หนึ่งร้อยแล้วก็ y หนึ่งร้อยนะจะหยุดที่ตรงนี้พอดีนะครับ อ่าจะเหินไปแนวเฉียงนะครับ พร้อมวาดเส้นหนึ่งเส้นนะครับอ้าวคำสั่งที่สองนะครับ เหิน นะหนึ่งวินาทีไปยังตำแหน่ง x หนึ่งร้อย y ศูนย์อ่าทีนี้เรามาเล่นดูนะครับ x หนึ่งร้อย y ศูนย์ อ่าเราเริ่มต้นตรงนี้ก่อนอ้าวทีนี้นะครับเส้นที่สองนะครับ สั่งให้สไปร์เนี่ยเหินด้วยความเร็วหนึ่งวินาที ไปที่ตำแหน่ง ตำแหน่งอะไรครับ ตำแหน่ง x หนึ่งร้อย แล้วก็ตำแหน่ง y ศูนย์ นะครับตำแหน่ง x หนึ่งร้อยเนี่ย x หนึ่งร้อยอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตรงกับตำแหน่ง y ศูนย์เนี่ยลากเส้นมานะครับอยู่ตรงนี้พอดีนะครับก็จะได้เป็นสองเส้นแล้วนะครับคำสั่งนี้นะครับอ่าต่อไป นะครับต่อไป คำสั่งเหินนะครับ หนึ่งวินาทีไปยังตำแหน่ง x ศูนย์ y ศูนย์นะครับอ่าเป็นยังไง นะครับอ่ากดธงเขียวหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับเส้นที่สามนะครับเส้นที่สาม สั่งให้สไปร์เนี่ยนะครับเหินด้วยความเร็วหนึ่งวินาที มาอยู่ที่ตำแหน่ง x ศูนย์ y ศูนย์ ก็คือตรงกลางพร้อมกับบ้านเส้นนะฮะเราได้รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปแล้ว นะครับเราได้รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปแล้ว อ่าเห็นไหมครับรูปสี่เหลี่ยมนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปเป็นคำสั่งให้เหินหนึ่งวินาทีนะครับด้วยความเร็วหนึ่งวินาทีไปยังตำแหน่ง x ศูนย์ y ลบหนึ่งร้อยนะทีนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บ อ่านี่ใช่ไหม ตำแหน่ง y ลบหนึ่งร้อยนะครับ อ่า y ลบหนึ่งร้อยก็จะอยู่ในทิศทางลบนะครับนี่ตรงนี้ลบหนึ่งร้อยนะครับ x ศูนย์นะครับ y ลบหนึ่งร้อยนะครับก็จะได้เส้นมาอีกหนึ่งเส้นนะครับ อ่าโอเคทีนี้ต่อไปนะครับต่อไป อ่าตำแหน่งอ่าคำสั่งเหินนะฮะหนึ่งวินาทีไปยังตำแหน่ง x ลบหนึ่งร้อย y ลบหนึ่งร้อยนะครับไปดูซิว่าเจ้าสไปซ์จะไปอยู่ที่ตำแหน่งไหน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับตำแหน่ง x ลบหนึ่งร้อยนะครับ y ลบหนึ่งร้อยเห็นไหม ก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ x ลบหนึ่งร้อยแล้วก็ y ลบหนึ่งร้อยลากเส้นหนึ่งเส้นนะครับ อ่าถัดไปนะครับอ่าเหินหนึ่งด้วยความเร็วหนึ่งวินาทีไปยังตำแหน่ง x ศูนย์ y ศูนย์ นะครับพร้อมกับยกปากกาขึ้นนะครับอ่าสุดท้ายคำสั่งรูปเราจะเป็นในลักษณะไหนเอาไปดูหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ เมื่อกี้คำสั่งสุดท้ายนะครับเขาบอกว่า ให้ไปที่ตำแหน่ง x ศูนย์ y ศูนย์ ใช่ไหมครับตำแหน่ง x ศูนย์ y ศูนย์ นะครับอ่า ก็จะได้รูปสามเหลี่ยมอ่าเหมือนกันสองรูปนะครับลักษณะคล้ายๆกับปีกแมลงปีกผีเสื้อนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าดูอีกหนึ่งรอบนะครับดูอีกหนึ่งรอบ อ่า โดยสคริปต์นี้นะครับสคริปต์นี้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่าแล้วสั่งให้ เจ้าสไปร์เนี่ยนะครับวาดรูปสามเหลี่ยมที่เหมือนกันสองรูปนะครับอ่าดูอีกหนึ่งรอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับน่าเห็นไหมครับ คำสั่งที่เราเขียนนะครับก็คือคำสั่งที่เพิ่มมาก็คือ glide อ่า one second to x นะ to x จุดจุดจุด y จุดจุดจุดนะครับ รูปแบบของ สคริปต์นี้นะครับก็จะทำให้ เจ้า sprite เนี่ยวาดรูปสามเหลี่ยมที่เหมือนกันสองรูปได้นะครับอ่าโอเค นะครับ อย่าลืมนะครับให้นักเรียนนะครับ เขียนนะครับเขียน คำแปลของสคริปต์คำสั่งแต่ละตัวเหมือนเดิมนะครับอ่าเหมือนตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวครูซูมเข้าไปนะครับ อ่าเขียนตามนี้นะครับอ่าเขียนตามนี้นะครับ ให้แปลด้วยนะครับ ให้แปลด้วยนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยนะครับเข้าใจทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยได้ด้วยนะครับโอเคนะครับ ใบงานนี้ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ